หนึ่งสองสามตึ๊ดแล้วก็พอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างโรงเรียนกันนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยากเห็น
ฟังมา
เดี๋ยวต้องรอพี่ฟางอีกนะคะ เอาโรงเรียนเอาบ้านแบบไหนดีคะ
มาเอา
ทุกคนเอาบ้านแบบไหนดี โรงเรียน พี่ฟางคะบ้านแบบไหนดีคะ
มาค่ะ
แล้วแปลร่าเป็นครูกัน
โอเค เก็บ
ฟังอย่าเพิ่งเล่น อย่าเล่นด้วยชาร์จด้วย มาแป๊บนึงนะ
โทษทีโทษทีโทษที
แป๊บนึงนะ
สิ่งสีโคตรเจ้าดูหน่อยว่ากี่ของเรา
เล่นไปหาเพลงแป๊บนึง
มาทุกคนเราจะมาสร้างบ้านก่อนนะคะพอดีว่าพี่ฟางเขาติดถ่ายเดี๋ยวตกกับพี่เฟย์นะคะ อันนี้เราจะเอาบ้านแบบไหนดีทุกคน นี่เราบ้านแบบนี้ก่อนโรงเรียนน้อยๆ นี่ทุกคนโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราจะเป็นประมาณนี้
ไปต่อสดไป
ไว้ไม่ได้เปิดกล้อง
ปาลีตัมบุยฟัง
โรงเรียนนะ
ฟังมา
นี่ทุกคนเรามีลูกโป่งด้วย
คะ เขาไม่เห็นหรอก
ฟังมา ฟังมา
เห็นดิปัง
ฟัง
โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นรั้วโรงเรียนนะคะ สามารถปิดได้
จึงจะปวด อย่างนี้นะ
ไม่เต้นไม่เป็น
อ่ะงั้นฟังมาถ่ายให้พี่เพชรเร็วๆแบตพี่เพชรจะหมดแล้ว
เราแล้วก็จะติดไฟนะคะ ติดไฟตรงนี้ เพราะว่าเป็นเป็นเหมือนอุ๊ย
หยุด
เราจะมาทำโรงเรียนกัน
ฟังไม่ทันน่ะ
แล้วก็เราจะปิดเราจะลองปิดประตูก่อน
ถ้าพี่เพชรบอกว่าหยุดเสร็จแล้วนะ
โอ้ย เราจะปิดประตู เพราะว่าเราจะตั้งไฟตรงนี้นะคะ
หยุด อ่ะทำไม
โรงเรียนเราเน้นความสวยนะคะ ความสวยเหมือนหน้าตาคนอะ
หยุด
นี
แล้วก็
่
ต้นนะ
ทุกคนว่าไฟไฟสีม่วงสวยไหมคอมเมนต์มานะคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรดีนะ
นี่ก็เป็นโต๊ะเรียงเราจะวางโต๊ะเรียงกัน
หนึ่งสองสาม
เราโต๊ะเรียงแบบไหนดี นี่ไงโต๊ะเรียงของเราจะเป็นแบบนี้
หมดแล้วเหรอ
ฟ้าไปใช้ได้เท่าไหร่แล้ว
ฟ้าทำยังไงก็ได้อย่างเงี้ย แค่นี้พอ
ตอนนี้เราก็จะมาทำต่อโต๊ะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็นโต๊ะแบบยาวๆ นักเรียนจะไม่ต้องแย่งกันโต๊ะนั่ง
แล้วก็ถืออันนี้แล้วก็
ทุกคนแค่นี้ก็ไม่มีนักเรียนแล้วนะ
แบบกอดอ่ะ
นี่กระดานอุ้ยต้องตั้งกระดานอีกนี่นะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปจัดให้เสร็จก่อนนะ
อุ้ยพี่เพลเริ่มปรับมันอีก
ตอนตอนนี้นะคะเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายโรงเรียนนะคะ
เอาฟังจะยืน
ป้ายโรงเรียนโรงเรียนเฉยๆ ก็เป็นรั้วนะคะ แต่ตอนนี้รั้วเราปิดอยู่แล้วก็เปิด
หรือว่าเอาแบบเมื่อกี้ใหม่เปิดไฟข้างหลังแล้วปิดไฟนี้
เราพามาดูห้องเรียนของเราก่อนนะคะ ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนประหยัดนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่างสกุชชี่เผื่อใครร้อนจะมาอันนี้ก็ได้
ฟัง
แล้ว แล้วก็จะมาพามาดูห้องส่งงานนะคะ
ฟังได้ไหม เปิดอะไรต้องสูงอันนี้ เปิดแค่เดียวอยู่
อันนี้ อันนี้เราจะให้ขออนุญาตก่อนเข้านะคะ
ย่อไป
อันนี้ก็เป็น เหมือนโต๊ะครูแล้วก็เป็นที่ที่นั่งรอส่งงาน
พอพอ พอแล้ว
เหมือนครูไม่อยู่อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำของครู เอ้ย ห้องน้ำ เอ้ย ห้องน้ำของครูนะคะ
ไม่อย่าพึ่ง
แล้วก็จะไปแต่งห้องน้ำให้นักเรียนด้วยค่ะ เราเราต่อ
เอาเลย
อี พี สองนะคะ ว่าว่าจะมีนักเรียนกี่คน
ฟังจะรอให้เพลงมานานทำไมเอาไม่ เอาเลย ฟังเก่าแล้วก็อย่างนี้
เราจะมาสร้างห้องน้ำนักเรียน เราจะมาสร้างห้องน้ำให้นักเรียนด้วยนะคะ เผื่อนักเรียนไม่ต้องเข้าไปในห้องพักครู
แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แบบนี้แล้วก็มันต้องเป็นใส่กระโปรง
นี่ค่ะเราไปต่อ อีพี สองนะคะ บ๊ายบาย